เจาะผลงานก้อง-สมเกียรติจันทรา ครึ่งแรก Moto2 2024 ท็อป 8 ทุบสถิติไปแล้ว 2 สนาม ก้อง-สมเกียรติจันทรา ยอดนักบิดชาวไทยจากโครงการ Honda Race to the Dream กับฤดูกาลที่ 6 ในศึกการแข่งขัน Moto2 World Championship บทพิสูจน์ความสามารถที่ผ่าน 9 สนามแรกกับการต่อสู้อย่างหนักหน่วง ก่อนขยับขึ้นสู่ท็อป 8 ของโลก และวันนี้เราจะพาทุกคนมาย้อนดูกันว่าเส้นทางในปีนี้จนถึงครึ่งฤดูกาลของนักแข่งคนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ก้อง-สมเกียรติจันทราเริ่มฤดูกาล 2024 ด้วยความท้าทายหลังดอน่าสปอร์ตผู้จัดการแข่งขันได้มีการปรับเปลี่ยนยางในคลาสนี้จากดันลอปมาเป็นพิเรลลี่ซึ่งความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวทำให้นักบิดหลายคนที่ไม่คุ้นเคยรวมถึงก้องต้องเจอกับความยากลำบากในการปรับตัวและการ setting รถ ในสนามแรกที่กาตาร์ก้องออกสตาร์ทในอันดับที่ 15 ก่อนจะจบการแข่งขันในอันดับที่ 11 เนื่องจากการเซตรถที่ยังไม่สมบูรณ์ ซึ่งฟอร์มของเขาก็กินเวลาต่อเนื่องแบบนี้ถึง 4 สนาม โดยก้อง-สมเกียรติสามารถจบการแข่งขันในอันดับ 10 ที่โปรตุเกสและพลาดล้มที่ออสตินสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ดีแม้จะยังมีปัญหาด้านการ setting แต่ก้องก็พาตัวเองขึ้นมาจบในท็อป 10 ได้อีกครั้งที่เฮเลสประเทศสเปน หลังจากนั้นก็ทำผลงานโชว์ฟอร์มไล่แซงคู่แข่งจนคว้าอันดับที่ 5 ได้ในเลอมังประเทศฝรั่งเศส เมื่อเข้าสู่สนามที่ 6 ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน นับเป็นอีกครั้งที่ก้อง-สมเกียรติโดนโชคร้ายเล่นงานเมื่อถูกคู่แข่งชนล้มไปตั้งแต่โค้งแรก พลาดแต้มไปอย่างน่าเสียดายก่อนที่จะกลับมาคว้าแต้มได้อีกครั้งที่มูเจโลในประเทศอิตาลีด้วยการเข้าเส้นชัยในอันดับที่ 9 หลังจากนั้นฟอร์มของก้อง-สมเกียรติจันทราก็ร้อนแรงขึ้นแบบผิดหูผิดตาด้วยการทุบสถิติเวลาต่อรอบตลอดกาลที่แอสเซนด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 35.341 วินาที แม้จะมีข้อผิดพลาดในรอบการ qualify จนต้องออกสตาร์ทใน grid ที่ 17 แต่เขาก็สามารถไล่แซงคู่แข่งได้ถึง 12 คัน จนขยับขึ้นมาคว้าอันดับที่ 5 ได้อย่างน่าประทับใจ โดยสนามล่าสุดก่อนพักครึ่งฤดูกาลก้อง-สมเกียรติก็ทุบสถิติเวลาต่อรอบอีกครั้งในสนามซัสเซลิงประเทศเยอรมนีด้วยเวลาต่อรอบ 1 นาที 22.698 วินาที เขาถูกจับตามองอย่างมากจากทุกทีม ขณะที่ยังคงเจอปัญหาด้านการ qualify เช่นเดิม จนต้องออกสตาร์ทใน grid ที่ 17 ซึ่งทำให้ยากมากในการเก็บคะแนนสะสม แต่ก็เป็นอีกครั้งที่เขาสามารถพารถแข่งหมายเลข 35 แซงคู่แข่งแบบยับยับมาได้มากถึง 11 คัน จนจบการแข่งขันในอันดับที่ 6 แถมมีลุ้นโพเดียมอย่างเฉียดฉิว โดยหลังจากที่ผ่านครึ่งฤดูกาลแรกกับ 9 สนามแรกไปแล้ว ก้อง-สมเกียรติสามารถคว้าคะแนนสะสมไปได้ 56 คะแนน ขยับขึ้นมารั้งอันดับ 8 บนตารางคะแนนสะสม ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 11 สนามในฤดูกาลนี้ จะเห็นได้ว่าปัญหาที่ทำให้ก้องไม่สามารถทำอันดับได้ดีมากนัก ก็เป็นผลมาจากความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในส่วนของยางที่ใช้ ซึ่งถือเป็นการล้างกระดานประสบการณ์และความเคยชินหลายอย่างทั้งในส่วนของนักแข่งและทีมช่าง แน่นอนว่านักแข่งแต่ละคนนั้นมีความเร็วในการปรับตัวที่ไม่เท่ากัน แต่หลังจากที่ปรับตัวกับยางใหม่ได้แล้ว เราก็จะเห็นได้ว่าปัญหาของก้องสมเกียรตินั้นไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการต่อสู้ชิงอันดับ หรือการแซงคู่แข่งเลยแม้แต่น้อย เนื่องจากนักแข่งคนนี้สามารถแซงคู่แข่งแบบยับยับได้เป็น 10 อันดับในสนามหลังๆ เหลือเพียงแค่การทำเวลาจัดอันดับให้ดีขึ้น เพื่อให้สามารถขยับขึ้นมาสู้กับหัวแถวได้เร็วขึ้นในการแข่งจริง อีกประเด็นที่น่าสนใจและน่าจะส่งผลกระทบไปแทบทุกทีมในคลาส Moto2 คือเรื่องพัฒนาการอย่างก้าวกระโดดของเฟรมจากค่าย Boscoscuro ที่สามารถก้าวข้ามเจ้าตลาดอย่าง Kalex ไปได้เป็นที่เรียบร้อยทำให้เป็นเรื่องที่น่าติดตามอย่างมากว่า Honda Team Asia จะสนใจเอาเฟรมใหม่นี้มาใช้งานบ้างหรือไม่ เพราะมันก็น่าจะช่วยยกระดับผลงานของก้อง-สมเกียรติจันทราไปได้อีกไม่น้อย หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย